อ่ะให้อ่านข่าวเกี่ยวกับขึ้นดอกเบี้ยแล้วคิดว่ามีผลอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยบ้างผมจะไม่ได้ถามมันตรงๆเลยนะว่าเฮ้ยอ่านข่าวแล้วบอกมาเลยว่าหุ้นตัวไหนจะขึ้นจะลงเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นอ่ะมันก็จะตอบกลับมาผมไม่ใช่ investment advisor ผมไม่สามารถตอบคุณได้คุณควรไปคุยกับ advisor ของคุณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเอ่ออ่ะ
ใช่ครับ
ใช่เลยใช่เลย
โอเคคือเราต้อง
<chuckles>
guide step by step เราต้อง break down สมมุติว่าสิ่งที่เราต้องการให้มันทำอย่างเงี้ยมันมีศูนย์ถึงร้อยเนาะขั้นตอนแบบว่าจากศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเราพยายามแบ่งออกมาให้มันเป็นขั้นตอนเล็กๆอย่างอันนี้เนี่ยผมก็จะถามแกล้งตาล่อมถามมันไปก่อนว่าอ่ะงั้นคุณอ่านข่าวแล้วเนี่ยคุณคิดว่าด้วยความรู้ที่คุณมีอยู่ในระบบตอนเนี้ยมันจะส่งผลอะไรบ้างกับเศรษฐกิจประเทศไทยอันนี้ผมก็ไม่ได้สนใจหรอก <laughs> จริงๆผมไม่ได้สนใจหรอกว่าจะตอบว่าอะไรเพราะว่าผมต้องสิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการให้มันตอบตรงนี้แล้วผมจะถามเพื่อให้มันเอาคำตอบตรงนี้ไปใช้ในขั้นตอนต่อไปมากกว่านะมันก็จะบอกว่าโอเคว่าเขาเชื่อกันว่าไทย economy จะจะฟื้นตัวบาบาบาอะไรไปอ่ะผมก็ไม่สนอันเนี้ยเราสังเกตได้ว่ามันจะเริ่มบอกมาแล้วว่าว่ามี sector มีธุรกิจที่ได้รับผลกระทบผมก็ตอบผมก็ถามมันต่อเลยว่าอ่ะงั้นคุณบอกว่ามันมีผลกระทบอย่างเงี้ยงั้นก็บอกมาว่ามีบริษัทไหนบ้างในไทยที่จะได้ประโยชน์และบริษัทไหนบ้างที่จะเสียประโยชน์จากการเอ่อจากการขึ้นดอกเบี้ยครั้งเนี้ยอ่ะอันนี้มันก็จะตอบสังเกตว่าเห็นไหมมันมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ค่อยพยายามตอบมาแบบตรงๆเป็นเป็น list ตั้งแต่แรกเลยเราจะต้องค่อยๆตะล่อมมันอันนี้มันก็จะบอกว่าบริษัทในอ่าบริษัทประเภทการเงินเช่นธนาคารอาจจะได้รับผลประโยชน์จากการขึ้นดอกเบี้ยเนาะเนื่องจากได้ดอกเบี้ยมากขึ้นในทางกลับกันบริษัทที่มีอัตราหนี้สูงหรือว่าบริษัทที่ต้องใช้ทุนเงินทุนจำนวนมากในการดำเนินกิจการเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องจากว่าต้องรับภาระในการกู้ยืมมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นเงินยิ่งไปกว่านั้นบริษัทที่เน้นส่งออกอ่าอาจจะมีอาจจะมีปัญหามากขึ้นเนื่องจากว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทำให้มีมีแนวโน้มนะว่าจะทำให้เงินบาทเนี่ยแข็งตัวขึ้นแต่แต่แต่เนื่องจากว่าเนื่องจากว่าเออเราเราก็ยังสู้ดอกเบี้ยฝั่งอเมริกาไม่ได้
อืม แต่งตัวอืม อืม
นะอันนี้ก็อาจจะมีผลน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับว่าเราคงดอกเบี้ยไว้เนาะเงินบาทมันก็จะอ่อนกว่านี้นี่ก็อ่อนแล้วนะสามจุดเจ็ดถ้าเกิดสมมติคงดอกเบี้ยไว้น่าจะ
อ่ะ ใช่สามเจ็ดแล้วครับ
สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วอะไรอย่างนี้อ่ามันก็จะมีผลกระทบว่าคนที่ส่งออกเนี่ยก็อาจจะขายได้น้อยลง
อืมนี่นี่ก็สิ่งที่เขาสรุปมาให้เนาะไม่เป็นไรเรารีบต่อไป
แค่นี้แค่สรุปให้ผม อ่าผมก็รีบตอบผมมันพูดมาขนาดนี้แล้วผมรีบตอบงั้นบอกมาเลยว่าตัวอย่างในแต่ละ sector มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวนะให้ให้มาเสีย
อืม
ผมก็เอาเอามาบีบคอต่อบีบเอาอย่างละสิบที่ได้ประโยชน์และเสียประโยชน์ค่อยๆบีบไปอันนี้คือจากอาทิตย์ก่อนครับ
ใช่ครับ
มันก็บอกว่าอ่า benefit มีอันนี้อันนี้อันนี้ disadvantage มีอันนี้อันนี้บ้างนะครับแล้วก็ให้สรุปเป็นข้อมูลเป็นตาราง
โอ้
นี้เดี๋ยวอันนี้ที่ผมยกตัวอย่างนี้ผมจะถามนิดนึงนะเพราะว่าอันนี้เราโพยมันเฉลยไปแล้วอันนี้ทำอาทิตย์ก่อนมีใครโดนเดลต้าไหม
โอ้ เต็มเต็มเลย
เขาเป็นเดอะแบกนะ
เต็มเลย
ผมไม่แน่ใจเพราะเอส ซี บี นี่ขึ้นแบบเหมือนจ่ายปันผลเยอะอยู่นะช่วงที่ผ่านมาน่าจะทรงๆแต่เดลต้านี่คือโดนเต็มๆพวก ซี พี ก็เพิ่งระเบิดไปว่า ซี พี เอฟ
โอ้ซีพีก็โดนด้วยนี่
ใช่
โอ้
อันนี้ก็เป็นอันนี้ตัวอย่างอันนี้สังเกตว่าถ้าดูด้านซ้ายจะเห็นว่ามัน previous สามสิบ day นะก็คือเราเราถ่ายไว้นานแล้ว อันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่แบบใช่อ่าใช่ใช่เกินอาทิตย์เราเป็นหนึ่งในตัวช่วยที่แบบตัดสินใจว่าเฮ้ยตอนนี้ขายอะไรทิ้งดีวะหรือว่าถืออะไรเพิ่มดี
เกินอาทิตย์เกินอาทิตย์
สิ่งที่น่าสนใจคือเราจะตัดสินใจในการแบบเข้าซื้อยังไง หรือว่าเราจะขายทิ้งอะไรยังไง อันที่ผมใช้คือผมใช้ decision matrix decision matrix คือตารางที่ weight score ในแต่ละอัน เพื่อบอกว่าอ่าตัวไหนมีคะแนนที่ดี หรือตัวไหนมีคะแนนที่แย่ในแต่ละอันอ่าผมก็บอกเขาว่าให้ใส่ decision matrix มาเนี่ย แล้วก็จาก topic ข้างบนนะหกข้อนั้น แล้วก็ weight โดย value ของบริษัท volume ที่เทรด sentiment dividend ที่จ่าย แล้วก็ company size โอเค เขาก็ generate ออกมาตามนี้ แล้วก็จะเห็นว่าอ่าเขาก็จะใส่ว่าอ่า value ของบริษัทเป็นยังไง ตัว volume อันนี้ volume ในการเทรดแล้วก็ sentiment อ่า positive negative อ่ะแล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าโอเค ตัว BlackRock อ่าน่าสนใจนะ มี value เยอะ high positive แล้วก็ dividend สองจุดแปด แต่ทีเนี้ยเราต้องไปเช็คนิดนึงว่า dividend สองจุดแปด เนี่ยมันคือข้อมูลเมื่อไหร่ล่าสุดหรือเปล่า แต่ส่วนมากถ้าผมให้ลิงก์ไปมันจะเป็นข้อมูลล่าสุดอยู่แล้ว จบไป ทีนี้ผมบอกว่าโอเค มันเข้าใจแล้วแหละว่ามี สรุปได้อย่างที่ต้องการแล้ว แต่ผมบอกให้มันใส่สกอร์ศูนย์ถึงร้อยให้หน่อย อ่าโอเค ทีนี้เขาก็ใส่มาเลยว่าแต่ละ สต็อกที่เราเลือกเนี่ย score total score มันเป็นยังไงบ้าง เขาก็บวกมา ตอนการบวกของเขาเขาก็จะบอกมาโอเค เขาจะบวก value เท่าไหร่ volume ใช้เป็นหลักการไหนตัว sentiment ใช้แต้มเท่าไหร่อ่ะเราก็จะได้มา ก็จะได้แบบอ่ะเขาก็ sorting มาให้อะไรแบบนี้ มันมีมันต้องมีวิธีการตะล่อมคือเราใช้คำว่า prompt engineer เนาะมันไม่ใช่ว่าคุณจะถามแล้วได้คำตอบเลยเพราะนั้นมันมีหลักสูตรของมันอยู่นิดนึงในการ prompt engineer ว่าการที่คุณจะได้คำตอบที่ต้องการอ่ะ คุณจะต้องทำยังไงบ้าง มันจะมีtrick อยู่พวกนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะมีในคอร์สอยู่แล้วว่า เราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งสองสี่ไปยังไง จนสามารถรีดออกมันรีดประสิทธิภาพมาให้ได้มากที่สุดแล้วครับ
อันนี้คือข่าวเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเรื่องสงครามอิสราเอล อันนี้ผมให้มันอ่านข่าวแล้วมันก็สรุปมาว่าข่าวพูดเรื่องอะไร ผมก็ถามมันต่อว่างั้นถ้าเรามาพูดถึงเรื่องตลาดหุ้นไทยล่ะมันมีผลกระทบแง่ดีแง่เสียอะไรบ้าง มี agricultural ด้วยอันนี้ผมแปลกใจมาก ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้คุยกับ ChatGPT ผมก็คงไม่นึกถึงภาคการเกษตร
ใช่ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เขาสรุปมาให้ที่เออค่อนข้างดีแล้วเนี่ย
เพราะว่า เพราะอย่าลืมว่าอันนี้ข่าวอันนี้มันเป็นข่าวที่ ให้ไปตั้งแต่เมื่อสองสามวันก่อนนะคือตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอย่างเช่นว่ามีมีเอ่อมีคนไทยโดนจับตัวไปเยอะเนาะมีคนไทยเสียชีวิตเยอะเพราะว่าเขาไปทำงานเกษตรกรรมอยู่แถวนั้นซึ่งตอนแรกผมไม่ได้รู้หรอกเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเรามีแรงงานอยู่ที่อิสราเอลเยอะแค่ไหนจนกระทั่งมันเกิดเกิดเรื่องนี้มาเดี๋ยวยังไง
อือฮึ ใช่
ChatGPT มันก็จะบอกว่า เอ่อ หายไปไหนละ <laughs> โทษทีเนี่ยเพราะว่ามีเพราะว่ามีคนไทย เอ่อภาคเกษตรกรรมได้ผลกระทบเพราะว่ามีคนไทยอยู่ในอิสราเอลทำงานอยู่ในอิสราเอลในภาคการเกษตร อ่ะคราวนี้ผมก็เลยถามว่างั้นงั้นแต่ละ sector เนี่ยช่วยบอกได้ไหมว่ามีบริษัทไหนบ้างว่าน่าจะได้รับผลกระทบอันนี้นะ
อ่าเห็นไหมครับเราได้ list ออกมาแล้วหลังจากการตะล่อมมันอย่างยาวนานเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะมีลึกลงไปในเรื่องการใช้งานแต่ละอัน
อ่ะมันก็ แต่ละแต่ละหัวข้อก็จะมีลึกกว่านั้นอีกอันนี้เพราะว่านี้เรามีเวลาจำกัดเนาะ
ใช่อันอันนี้เราแบบ ใช่จำกัดแล้วเราก็พูดเร็วๆแล้วก็ demo เร็วๆให้ดูบางทีเอามาเรียนละอาจจะได้ถามตอบกันตรงๆว่าเราอยากได้อะไร
พี่ว่ามันมันมันดีมากเลยในในมุมของ end user นะอย่างอย่างพี่อะว่า คือมันมีวิธีการง่ายขึ้นในการอย่างน้อยๆอะกรองหุ้นที่จะเทรด ด้วยเหตุผลด้วยความชำนาญด้วยข้อมูลพื้นฐานต่างๆ แล้วเราเห็นออกมาเป็นภาพว่าเราควรเลือกหุ้นตัวไหนเนี่ยมันชัดเจนเนี่ยแล้วส่วนแล้วจะเราจะไปใช้เราเราเขาเรียกว่าอะไรเราจะใช้ระบบเทรดแบบไหนก็คือ จะไปดูกราฟเองต่างหากอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยก็คือเราก็กรองหุ้นพื้นฐานออกมาได้ได้ละเอียดขึ้นง่ายขึ้นไวขึ้นนะครับไม่ต้อง
ปกติสมมุติว่าจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแทนที่เราจะต้องดูหุ้นร้อยตัวในเซ็ตร้อยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ให้ให้มันหาให้สิบยี่สิบตัวแล้วเราก็ไปเจาะอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ต้องมานั่งไล่เออใช่แค่นี้ก็กรอง โห แค่นี้ก็ทุ่นเวลาไปได้แบบมหาศาลในการที่ต้องมานั่งไล่แล้วก็คือสมมติกรองหุ้นมาได้แบบว่าสิบตัวเงี้ยคุณเทรดสิบตัวก็ได้อะสมมติว่า
ใช่ครับ
week นี้คุณคุณคุณเทรดแบบ swing trade สิบตัวเงี้ยคุณกรองมาได้สิบตัวปุ๊บสบายแล้วอ่ะคือใช้เวลาอ่ะไปเรียนมาคล่องๆใช้เวลาแบบจากปกติต้องใช้เวลาสักสองสามชั่วโมงจะกลายเป็นว่าเหลือแค่ไม่กี่นาทีในการที่จะคุยกับมัน แล้วเราก็สามารถตะล่อมตะล่อมไปได้ด้วยเรื่อยๆด้วยในการที่ว่าเออทดสอบว่าเฮ้ยมันเจ๋งจริงหรือเปล่า
ถูกครับ
เอาไปใช้กับตลาดคริปโตก็ได้ใช่ไหมครับได้ครับได้
ได้ครับเพราะผมใช้อยู่ครับ
น่าจะได้
<laughs> เพราะผมใช้อยู่เลย
แล้วในในในคลาสจะมีแถมอะไรไหมครับ
อืม
แหล่งข้อมูลของหุ้นอะไรเงี้ยไปดาวน์โหลดที่ไหนมาอะไรอย่างเงี้ย
มีมีเพราะ
อ๋อ
มีมี
เราเราก็จะมีลิงก์อยู่แล้วว่าปกติเราใช้ข้อมูลที่ไหนบ้างเราจะให้มันอ่านข้อมูลจากที่ไหนข่าวที่ไหน
อ่า
อ่า
น่าเชื่อถืออะไรเงี้ยเราเรามีข้อมูลอยู่บ้าง
อ่าก็คือมีให้มีแนะนำไปด้วย
ใช่จริงๆมันมีต้องบอกว่ามันมี plugin อีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้พูดครับที่มันสามารถช่วยเราได้อะแต่ด้วยเวลาที่จำกัดอะเราเออเราเราหมดละแค่เนี้ยเวลาเราหมดละมันมีอีกหลายอย่างที่แบบใน ChatGPT ทำได้ที่อยากให้เข้ามาในคอร์สนะครับคือมามา
อืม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 โอเค
explore ไปด้วยกันว่าเออมันทำอย่างนี้ได้แล้วแน่นอนว่ามันช่วยได้มากกว่าที่เห็นวันนี้อีก
สรุป